ถ้าเพื่อนๆอยากตัดต่อคลิปให้มีภาพเลื่อนลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมพาเพื่อนๆตัดแบบง่ายๆเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆอีกแล้วครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปตัดต่อให้ภาพมันเลื่อนตามๆกันไปสัก4ภาพนะครับ ส่วนวิธีทำจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวไปดูในคลิปได้เลยครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
สิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีรูปภาพนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำรูปภาพที่มันซ้ำกันก็ได้ แต่ว่าในตัวอย่างนี้ผมจะลองใช้หลากหลายรูปภาพแล้วเอามารวมกันครับ ให้เพื่อนๆไปที่แอป CapCut จากนั้นเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับ ไปที่หมวดหมู่ของรูปภาพ จากนั้นเราก็เลือกรูปภาพเลยนะครับ สัก4ภาพนะครับ 1 2 3 และ 4 จากนั้นด้านล่างให้กดคำว่า Collage แล้วเลือกเป็นอันที่3นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆไปปรับอัตราส่วน ให้เป็นลักษณะที่ 2:35 นะครับ ลักษณะแบบนี้จะได้แบบยาวๆเนาะ จากนั้นกดดำเนินการต่อครับ ได้มาลักษณะแบบนี้แล้วครับ ผมต้องการอยากจะให้คลิปนี้มีความยาวสัก 20 วินาที เราก็ไปแตะที่คลิปหลักนะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการดึงออกไปสัก 20 วิ เสร็จแล้วก็ให้ดึงกลับมา อันที่เหลือเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็กดกลับแล้วไปเลือกคำว่าภาพซ้อน แล้วก็ดึงให้มีความยาวเท่ากันเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยตรงนี้เราก็กดส่งออกได้เลยครับ ให้เพื่อนๆไปที่ลูกศรชี้ขึ้นด้านบนกดส่งออกเลยนะครับ เสร็จตรงนี้กดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นเราจะไปเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอแรกเลยที่เราส่งออกไปนะครับ จากนั้นกดเพิ่ม เราอยากจะทำคลิปนี้ให้มีอัตราส่วนแนวตั้งนะครับ ให้ไปที่คำว่าอัตราส่วน เลือกคำว่า 9:16 ในรูปแบบของ TikTok นะครับ จากนั้นกดที่เครื่องหมายถูกต้อง ไปแตะที่คลิปวิดีโอ ใช้ 2 นิ้วในการขยายคลิปให้เต็มจอไปเลยนะครับ ปึ๊บแบบนี้ จากนั้นเราก็ดึงให้มาอยู่ตำแหน่งแรกลักษณะแบบนี้ครับ ให้เหมือนว่าเป็นภาพแรก จากนั้นเราก็ใช้เครื่องมือ Keyframe ในการกำหนดให้การเลื่อนนะครับ เราก็กด Keyframe อันดับแรก แล้วก็เลื่อนไปท้ายสุด กด Keyframe อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ให้ทำการเลื่อนภาพจากซ้ายมาทางขวา จนสุดภาพสุดท้ายแบบนี้ ลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ลักษณะการเลื่อนแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ค่อยๆเลื่อนไป ลักษณะแบบนี้เนาะ จากนั้นเพื่อนๆก็อยากจะไปใส่เอฟเฟกต์ตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับ ผมไปที่คำว่าเอฟเฟกต์ ไปที่เอฟเฟกต์วิดีโอ ในตัวอย่างนี้ผมเลือกเป็นคำว่าประกายไฟนะครับ แล้วไปที่ประกาย อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับ อยากจะได้แบบไหน แล้วก็สามารถกดเข้าไปปรับความเร็วของประกายไฟได้ด้วย เมื่อโอเคแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ แล้วก็ดึงเอฟเฟกต์ให้สิ้นสุดคลิปไปเลยเนาะ ลักษณะแบบนี้นะครับ อยากจะใส่ในส่วนของเพลง เราก็กดกลับ กดกลับ และไปที่ระบบเสียง ในตัวอย่างนี้ผมดาวน์โหลดเสียงมาจาก TikTok นะครับ ผมก็มาที่คำว่าแยกออกแล้ว แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการนะครับ แล้วก็กดเพิ่มเข้าไป เขาก็จะเพิ่มเสียงให้ทันทีนะครับ ถ้ามันสิ้นสุดตรงนี้เราก็สามารถแตะที่แถบเสียง แล้วกดแบ่งฉาก ฝั่งนี้เราไม่เอาก็กดที่ลบได้เลยครับ อยากจะกำหนดให้มันเฟดเสียงออกก็มาที่คำว่าเลือน ให้มันเลือนออกหรือเลือนเข้าด้วยก็ได้ครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นกดที่เครื่องหมายถูกต้อง เพื่อเพิ่มความน่าสนใจนะครับ ผมก็จะไปใส่สติกเกอร์ในลักษณะที่เป็นแถบเสียงนะครับ กดกลับ กดกลับไปหน้าหลัก ไปที่คำสั่งสติกเกอร์ ให้เพื่อนๆเลื่อนมาตรงนี้ครับ จะเป็นรูปเหมือนกับว่าแจ้งเตือน แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนหาที่เป็นสัญลักษณ์ของแถบเสียงเวฟเสียงอันนี้นะครับ กดเข้าไป1ครั้ง เราก็จะได้แล้ว กดเครื่องหมายถูกต้องครับ เอามาไว้สักประมาณนี้ อยากจะย่อขยายตามที่เพื่อนๆต้องการเนาะ เราอยากจะได้เพิ่มก็กดที่คัดลอกตรงนี้ครับ แล้วก็ดึงมาครับ เอามาวางใกล้ๆกันให้มันเหมือนว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จากนั้นด้านล่างที่เป็นแถบสติกเกอร์สีเหลืองเพื่อนๆก็ดึงไปให้สุดคลิปเลยนะครับ แบบนี้ทำทั้งสองเลยนะครับ ก็เรียบร้อยประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็จะตกแต่งอะไรก็ตามสบายนะครับ เสร็จแล้วเราไปส่งออกกันครับ ตรงที่ความละเอียดเพื่อนๆสามารถกำหนดความละเอียดแล้วก็อัตรา frame rate ได้ เมื่อโอเคแล้วกดส่งออกได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานของเรากันดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการทำภาพเลื่อนลักษณะแบบนี้ง่ายใช่ไหมครับเพื่อนๆ หวังว่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ